น้อง ขนุน น้องบุญม
ครับก็เริ่มออกแล้วนะครับผม
ี ครับต้องขอขอบคุณครับต้องขอบคุณ ขณะนี
แห่รุ่ง้เรืองครับผม
กำลังจะเคลื่อนย้าย องค์พระมหากฐิน องค์พระมหากฐินไปทอดถวาย ที่วัดบ้านแพงคำ
นะครับนะน้องรุ่งเรืองเราก็ได้อ่าใส่ต้นดอกเงินของเรานะครับนะของแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้ นะครับ นี่นะครับนะครอบครัวควานโก้นะครับนะทั้งน้องจักรทั้ง อ่าควานโอมนะครับผมและครอบครัวนะครับ มีโอกาสได้มาร่วมแห่มหากฐินนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับผม นะครับ ฮะ ก็กำลังโปรยทานนะครับเว้ย หัวหัว เสียก เสียก
มือไรล่ะ นี่เนี่ยนะคะแม่ เรามาทอดกฐินกันนะคะ มาทำบุญร่วมกันยุยับมาทางกลางอีกจะน้อยเอออยู่ตรงกลางเลยเออ เออ นะคะแม่แม่จ๋ามา ทำบุญกันนะคะ ตักน้ำเอาคู่น้ำมาผู้ใดอยากเป้าน้ำมนต์เอาคู่น้ำมา ให้สร้างเป้าน้ำมนต์ให้ เอาคู่น้ำมา สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะคะแม่แม่จ๋าเข้ามาแล้วก็ มาร่วมแห่บุญกฐินกันนะคะ คุณยายบุญมีกับน้องรุ่งเรืองกับน้อง ขนุนนะช่องช่องน้องขนุน แฟมิลี่นะคะแม่แม่จ๋า มาเด้อมาเด้อมานั่งผู้ใดอยากหดน้ำมนต์สร้างมาเด้อ รดน้ำมนต์ให้พี่ๆน้องๆที่มาร่วม ทำบุญกฐินกันนะคะแม่แม่จ๋า อืม ไว้ไว้ละ
ครับผม